ครูบาอาจารย์อ้าวยกมือ เอาพนมมือสาธุ อ้าวระนาดโถมเลย อาจารย์ปู่ได้ขึ้นมาทำพิธีเอาสาธุ เลยไหมสาธุ สาธุ สาธุขอให้ข้าพเจ้าเฮงเฮงรวยด้วยนะโมพุทธายะ นะมั่งนะมีนะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านไหลมาเทมานะกท4695กท46นะครอบร่างกาย ปัดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายเอาสิ่งดีๆเข้ามาในกายของตัวเอง นะก็ขอให้ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะ ก็ดูเอาก็ใครอยากจะ สักยันต์ครู ในกระทะน้ำมันเดือด นะถ้าใครอยากจะสักยันต์ครูในกระทะน้ำมันเดือดก็ต้องมารับบัตรนะให้มารับบัตร มารับบัตร มารับบัตรจากคณะกรรมการ299นะใครอยากจะ เดินไปเลยเนาะเดินไป
สาธุอุกาสะอุกาสะอาราธนังกโรมะ สาธุสาธุอุกาสะอุกานาสะ โอมนะโมนมัสการข้าพเจ้าจะขอนมัสการองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระองค์ที่มาปกเกล้าปกหม่อมตัวข้าพเจ้าและนาราวันนี้ในมณฑลบุรีนะคือปโกสันโธโมคือปโกนาคมพุทธคือปกาตโบทาคือปสักยมณีโคดมบรมครูยะคือภาษีอริยะเมตไตโยขอเป็นสีมงคลไทยแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ สาธุสาธุอุกาสะอุโอมนะโมนมัสการข้าพเจ้าขอนมัสการสรรเสริญคุณพระบิดาเป็นคุณธรรมดาสองอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอนมัสการคุณครูบาอาจารย์คุณบิดาทางที่เป็นคุณบิดาสองแม่โพธิ์ศพคุณเก้าคุณเจ้าห้าคุณเจ้าสันแปดคุณสังฆเจ้าสี่คุณครูบาอาจารย์สิคุณพระกรรมฐานแปดวันสองคุณไฟคุณเจ้าสองคุณสามสามคุณสวาปัสวาสุปัสวา
ลงไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆ นะ รอไปเรื่อยๆ
คุณเจ้าสามประการคุณห้าคุณแปดคุณสินเจ็ดคุณสินจอคุณปัญญายานคุณลาคุณนาคา คุณหันตาคุณมาปีคุณหนึ่งปีคุณพันหนึ่งคุณเจ้าเจ้าเจ้า
ลุกขึ้นเลยของตัวเอง
เดชะข้าพเจ้าขอนิพพานไปขอจงประสิทธิท่านพระอาทิตย์6คนประจัน15คุณอังคาร8คุณเจ็ดคุณสามครับคุณอาจารย์ดีคุณเก้าคุณน้องคุณสุคุณเจ็ดเก้าท้าวเวสสุวรรณรวมดีคุณพระเอกคุณพระรายคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระการคุณท้าวเทวบาลสีพระดีคุณที่พระเจ้าคุณพระคุณแก่คุณต่างคุณเจริญสีคุณขึ้นบารมีทางบารมีจากคุณเป็นคุณบารมีที่เมตตาคุณเราไปครับคุณถาวรยาเด็กเป็นมงคลจากคุณสีพระธรรมขันธ์คุณมหาเวทมหาญาณคุณศรีนราคุณศรีนารายศรีสังวรศรีตาไฟศรีอะไร
จิตให้เป็นสมาธินะจิตให้เป็นสมาธินะ
ศรีตาบาศรีสันตมงคลศรีไฟแปด คุณศรีพุทธมงคลศรีพุทธาพุทธเจดีย์ศรีมณีดาวพระเจ้าขออัญเชิญมาเป็นประธานข้าจะขอการขอจงประสิทธิขอพุทธคุณนางธรรมคุณนางสังฆคุณนางขอพระ
จิตให้เป็นสมาธิ บทขึ้นของตัวเอง
คุณนางหลายสิทธิกิจการ
อย่าอาจอ้างเขาไว้ปล่อยออกให้เต็มที่
นะ ว่าเลยสิทธิกิจการที่กำลังสาย
ปล่อยออกมาเลยลูกปล่อยออกมา
พระกำลังพุทธังอาราธนา
เขาจะออกมาอยู่ท่าไหนก็ปล่อยมาออก
โอ้บุรุษมาโอการอาคัพยะอาคัติเมหิมานิมาวะ
เอาตั้งใจนะ
ปล่อยออกมา
ปล่อยออกมาปล่อยออกมา
คุณน้ำเรื่องเดือดมาตามมหายันตามหายันโอ้มหาคัพยะพุทธตุ
เอาเลย
โอ้
เอา
โอ้ คุณพระยังตังคุณพระยังตัง คุณสีพระคุณสีเขาราเป็นสีพระคุณสีเขาเป็นพระคุณสีเขาเป็นพระ คุณสีเขาเป็นพระคุณสีเขาเป็นพระคุณสีเขาราคุณพระที่คนจะเป็น วัดเพชรพระตาพระ คุณสีสีสียาสีมินคุณสีพระคุณดวงทองทองข้าพเจ้าขอจะถึงแต่คุณสีพระพระ สีข้าพเจ้า ลาพระโสพระพุทธเจ้าทุกคน ข้าพเจ้าขอเชิญเทพเทวาพระคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็น ขอเชิญถึงแปดหมื่นสี่พันแปด ขอเชิญครูบาอาจารย์ที่เป็น ข้าพเจ้าขอที่ทางการที่กำลังเป็นสังฆกำลังที่ข้าพเจ้าขอเชิญคุณครูบาอาจารย์พระฤาษีแปดหมื่น
วันนี้เป็นที่ วันนี้เป็นวันดี
ขอเชิญที่
เป็นวันไหว้ครูของอาจารย์ใหญ่
พวก อาจารย์สีแปดหมื่นสี่พันจักรวาลขอเชิญชายไตรโลกธาตุองค์จตุมหาสมิติโส
พุทธังปาสิ เป็นไป
ข้าพเจ้าขอ
สถานที่ดี
มาถึงบ้านผมข้าพเจ้าขอเชิญพระองค์เป็นพระคุณพระซ้ายข้าพเจ้าขอเชิญราชาพระคุณพระขวาข้าพเจ้าขอเชิญราชาพระขอเชิญพระเป็นลมปากขอเชิญชนะเป็นยอดสว่างขอเชิญพระเป็นดวงแดงเจ้าคำสิ่งหนึ่งใจพระเจ้าต้องการใดคนใดภายใดได้เบียดเบียนกีทาในประการข้าพเจ้าขอเชิญผู้คุณว่าเดชะพุทธะและพระพุทธเจ้าพุทธาวิสัมพังมาเป็นที่มหาปฏิเอหิสัมปิยังการสาปามุขังอาจารย์การพระข้าพเจ้าสุดสถานปวงจะเป็นข้อข้าพเจ้ายอมสถานปวงว่าจะเป็นสถานปวงเกตคุณพระเจ้าที่แก่พระเจ้าประกอบพิธีในวันนี้ให้แก่สาวทั้งหลายที่เอกสาวทั้งหลายมีคายคายเพียงว่าข้าพ เจ้าประกอบพิธีมหายัญญพิธีปริเทวันมหาเทพเป่ายันในวันนี้และยันประกอบในวันนี้ให้มันเองประกอบพิธีหลายที่คล้ายคล้ายที่ยังนะพุทธังดาติโสมาเลสนะเอหิมาเลมะละอาคัจยะติธัมมังปริโสมาเลสะเอหิมาเลมะละอาคัจยะสังฆังปริโสมาเลสะเอหิมาเลมะละอาคัจยะติกาคังกะนะกาจาติยะกาปัจจนะกาปรณะปาปมายะอังสุขาสุขาจงเอจงเอสุกุสุกุจงเอจงโอจงเอาจงอังจงอาจงเอาจงยาจงอีโตสารปฏิเอหิปริปมาเออังมาเต
องค์
เอวะ
องค์ปู่องค์ไหนองค์พ่อองค์
สัพพะ
โอ้ย
อานะ
โอ้ยหลวงตาพระ
อา
แต่ว่าขององค์นี้เลย
วะกายะ
สาธุสาธุ
พุทธังรัตนานังสัมมานังสัมมานังพุทธังรัตนังโรมิธัมมังรัตนังสังฆังมิพุทธังรัตนังโรโสสัมมาสังฆังรัตโส สุทังเตโยเตอาอาระไอสุเต
ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆ อธิษฐานเอาครูบาอาจารย์องค์ตรีเราจะได้มาครอบครูครอบ
สาธุ
นะ
อุกาสะโอกาสะอารัตนังกโร มะโองกาลาเยอะตังโกมาตตินามังอริเตตุอาโตปัญจตังตวะโมเตติเอเตจะโพมาเทวะนาคันเตเยเยจาปุระเมคันมัตวะที่ในที่การที่คุณที่การที่คุณการปฏิบัติการกาปารามาพุทธังอารัตนานังสัมมานานังสังฆานังพุทธังอารัตนังกโรมิธัมมังรัตนังกโรมิสังฆังรัตนังกโรมิพุทธังรัตนังภาเวโสธัมมังรัตนังภาเวโสสังฆังรัตนังภาเวโสพุทธังปฏิเมธัมมังเปสังฆเมอานุภาเวนะพุทธังอารัตนาธรรมาสังฆาปิตานามานาคุณครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าข้านาคุณครูบาอาจารย์84,000พระมขันธ์กัปยาสงฆ์เราฝ่ายขวาปกลาภาษาอยู่ตรงนอนที่คุณเป็นเอกที่เรื่องมาอะไรทางขวาชนะพระองค์อยู่หลังพระหลังจนวันวันพุทธังคุณมาทั้งโอกาสโอกาสข้าพเจ้าข้านาคุณครูบาอาจารย์พุทธอิทธิฤทธิ์ขอเชิญไปเชิญระหว่างกลางวันขอเชิญเป็นแต่กลางคืนขอเชิญ พระพุทธเจ้าโยเป็นเจ้าวัดมณฑลลำขอเชิญพระเจ้ากบาลสีเจ้ามาปกปักษาคนทำข้าแก่คุณทนดีของข้าพเจ้าคนนี้สุทางกรรมสิทธิธรรมังกรรมสิสังฆังกรรมสิพุทธาราธนาธรรมนาสังฆนาอุตาสรังนาโรมา ติลาชากาตาลาสา
อาจารย์ปู่จะเป่ายันเกาะเพชรนะ อาจารย์ปู่จะเป่ายันเกาะเพชรแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานเอาดีๆ
ลาชากาตาลาสา
ขึ้นมาให้สูงขึ้น
อาคลังยันตัง สันตังอิติกันนะวิจึงเรมิข้าพเจ้าขอเชิญสุพยันกอเพชร และเทพีดาเจ้าทรงกุศลอุทิศบูรพาทรงทิพนามว่ากระทู้ทิศแดงขออัญเชิญเสด็จมาสู่บนพลลักษ์ที่พิธีและตัวตนของพระวันนี้ อาโลพเยนเกติจะอากาศธาจาภุมะเทวานาคาเทปิตุเห อันลังอาโลพเยนสุนเกนะจาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาวิภาคโตทิเตโชเยจังสิลาพุทธังสัพพะกัมมังสัพพะสิทธิเต ปิหังเจโรสันติ อัคระยันตังสันตังอิติกันนะวิกึงเรมิข้าพเจ้าขอเชิญสุพยันกรเพชรและเทพธิดาเจ้าทรง ทิพนามว่าบุญจันทาทรงจิตอยู่ที่อาคเน ขออัญเชิญเสด็จมาสู่นมณฑลโลกราชบดีอาโลกเยนเกรจาอากาศธาเจ้าภูมิเทวานาคาเตปิตุมเห อันตรังสุอาโรกเยนเกนาจาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาวิภาคโตติเตโชโยจังสิลาพุทธันรังสัพพะกัมมังสัพพิเต โสมานาคลิธาโท อัคระยันตังสันตังอิติกันนะวิกึงเครมิข้าพเจ้าขอเชิญสุพยันกอเพชรและเทพีดาเจ้าทรงทิพนามว่า นาลายเคลื่อนดำเนิน นารายณ์พาจาก ทรงเตือนและเทพีดาเจ้าทรงสถิตนำยาอยู่อาทิตย์ ทักษิณ ขอเชิญเสด็จมาสู่นมณฑลลงราชวิธี อาโลก เยนะสุเขนะจาอากาศธาจาปุเทนาเทวานาคาเตปิตุมเห อันตรังสุอาโรขเยนเกนะจา
ใครจะครอบเสียง
สิทธิกิจังสิกัมมัง
ในกระทะนั้นวันเกิด
ภะคะโตติเตโชโยจังสิลาปะ
นะได้เตรียมบัตรเตรียมอะไรไว้
ปะปะ
นะ
ปะปะปะติเต
ใคร ที่ได้รับบัตรแล้ว
วิสัมมะโลโภสัพโภ
ก็ให้เข้ามา
อักขระยันตังสันตังอิติกันนะวิสุทธิเรม
คอละคังช ช้าง 4800
ิ ข้าพเจ้าขอเชิญสุยันเพชรและเทพเจ้าทรงพิจารณา
ให้เลื่อนรถหน่อยคอละคังชช้าง 4800ให้เลื่อนรถหน่อยจากทางบ้านเขาเขาจะพารถเข้า
รา เชิญทรงสถิตอยู่ ทองที
นะ
ขอเชิญเสด็จมาสู่มณฑลลงราชพิธีอาโลของข้าพเจ้าในการนี้อาโลคเยสุเกระจาอากาสุธา ยาภุมทาเทวานาคาเตปิตุเม อนุรักตุอาโลคเยสุเกระจา พระสัมสัมวิสาเทพะ ข้าพเจ้าขอเชิญสุพยันกอเพชรและสิทธิราเจ้าทรงสถิตอยู่ทิศปัจจิมทรงพิจารณาฟ้า นาลายความจักตึงไตรภพขออัญเชิญเสด็จมาสู่มณฑลลงราชทีอาโลกเยเกนะจาอากาศธา เจ้าพุทธเทวานาคาเตเม อาโลกเยเกนะจา
ขอรอให้เต็มที่
พระพุทธบันทู อิทิกิจังสิกมังสิกาคากโตวิเศโยโยจังที่ลาพุทธังรังสัพพะกมังสัพพะสิทธิปฏิเต พระพุทธบันทูธรรมวาคา อิอัคระยันตังสันตังอิติกันนะวิกึงเรมิข้าพเจ้าขอเชิญสุตยันก็เพชรและสิทธิราเจ้าทรงสิทธิพายัพ ขอเชิญเสด็จมาสู่มณฑลลงราชพิธีอาโลกเยเอจา
ส่งขึ้นมา แล้วก็ไปถวายองค์ปู่หน้าปรำใหญ่
อากาศธาเทวานาคาเท
นะไปกราบขอนมัสการต่อขอให้กรรมครูบาอาจารย์
อาโลกเยเอจาทรงพิจารณาว่าลายพิจทิน
นะที่หน้าปรำพิธี
ทรงทิศอยู่เดือขอเชิญเสด็จมาสู่มณฑลลงราชพิธีอาโลกเยเอจา
นะ ไปถวายพระองค์ปู่
อากาศธาเทวานาคาเทปิตุเม
นะ ขอทางนิดหนึ่งนะโยม
ตุอาโลกเยจา
ขอทาง
สิทธิกิตังสิทธิธัมมังสิทธิกายถาโตวิเศษโยจังนันจรังสัพพะ
ขยับมาอีกนิด นึง เชิญจ้ะ เชิญปู่เชิญ
เท วาโทโนอามวัง อิอัคระยันตังสันตังอิติกันนะวิกึงเรมิข้าพเจ้าขอเชิญสุพยันกอเพชรและส่วนเทพธิดาเจ้าทรงพิจารณาว่า